นี่ครับ หมายที่เราตีปลากระสูบนะครับ เป็นหน้าฝายนะครับนี่ครับ กว้างเลยนะครับ ตีปลากระสูบครั้งแรกครับ นี้ใช้ เหยื่อปักครับเหยื่อปักนี่นะครับ นี่ครับปัก เหยื่อปักครับเห็นนะเขาตีกันอยู่ในทีวีใน YouTube นะครับดูคลิปนะ น่าสนุกครับเราลองตีดูนะครับนี่ครับหน้าฝายครับน้ำล้น นิดนึงนะครับนี่ครับ ตามชมครับว่าเราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนี่ครับหน้าฝายครับ สวยๆเลยนะครับหน้าฝาย หมายสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ตามชมครับ นี่นะครับกระสูบตัวแรกนะครับ เราตีน้ำไหลนะครับนี่ครับ กระสูบตัวแรกนะครับ สวยงามมากนะครับน้ำไหลนะครับอันนี้ นี่ครับ กระสูบตัวแรกนะครับ ลองตีดูนะครับกระสูบ น้ำไหลนะครับตอนนี้เป็นน้ำนองครับวันนี้มันเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ นี่ครับ กระสูบตัวแรกนะครับ นี่ครับ เราตีปักนะครับเหยื่อปักนะครับ น้ำตื้นนะครับ นี่ครับ ปลากระสูบครับ สวยงามมากนะครับนี่ สวยเลยครับไซส์สวยเลย อย่างสวยเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไซส์สวยมากครับ นี่เราลองตี ดูนะครับลองตีดูว่า ปลากระสูบจะกัดไหม ว่าใส่ได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นหมายแบบนี้นะครับนี่ครับ น้ำไหล ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ กระสูบ อาจจะมีผลงานให้นาๆได้ชม การตีปลากระสูบเร็วๆนี้นะครับ นี่กำลังฝึกอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอย่าเพิ่งจับสวัสดีครับก่อน
สวัสดี
ครับ เอาวันนี้น้องสกายมาส่งผลงานครับวันนี้ปลากระสูบนะครับ นี่คือปลากระสูบนะครับครับผม สายใหญ่เลยครับอันนี้ปลากดครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันหิวหรือมันอะไรมันกินเหยื่อปลอมมันมีหนามลูกมันมีนี่ มันปักปวดมาก นี่นะครับ ใส่สวยๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะครั้งที่สองครับ ไม่เคยใช้ปลั๊กตีปลากระสูบนะครับ นี่ครั้งแรกดูแต่ในวิดีโอนะครับ อยู่ในคลิปของนานานะครับ นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดเลยพ่อ